สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์จะพาเอากระดานอัจฉริยะเนี่ย มาอยู่บนหน้าจอของทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ด้วย โปรแกรม1ตัวนะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะฮะเห็นไหม มีทุกอย่างครับ สามารถเอาวิดีโอเข้ามาได้ เห็นไหม วิดีโอสื่อประกอบการสอนทั้งหลายเนี่ยสามารถ เอามาใส่ อยู่ในนี้ได้เลยนะฮะเพลย์ได้ด้วยนะ เห็นไหม สามารถเอารูปใส่ได้นะฮะอันนี้รูปอาจารย์ สอนเรื่องของ Wi-Fi coverage นะฮะการครอบคลุมของสัญญาณ Wi-Fi นะฮะหรือจะพิมพ์ก็ได้ครับ พิมพ์ก็ได้ ไม่พิมพ์ก็เขียนเอาได้ครับนี่อาจารย์ลองวาดรูปให้ดูนะฮะไม่พิมพ์ก็สามารถเขียนเอาได้ หรือแม้กระทั่งการสุ่มรายชื่อครับ เราจะให้ใครขึ้นมาตอบคำถามก็สามารถใช้ได้เป็นโปรแกรมนี้เช่นเดียวกันนะฮะ หรือแม้กระทั่งนาฬิกาจับเวลาครับ ก็มีให้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าเกิดเรามีเอกสารประกอบการสอนอยากให้นักศึกษานักเรียนโหลดเพิ่มเติม ก็ใช้ QR code ตรงนี้ก็มีให้เช่นเดียวกันนะฮะ โอเคนะครับเริ่มเห็นภาพแล้วนะฮะทุกอย่างมันขยับได้หมดนะเนี่ย มันขยับได้หมดเลยแล้วแต่เราเลยนะฮะ เอาล่ะ ไปดูวิธีกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะ เปิดขึ้นมาใหม่นะเดี๋ยวจะปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ โปรแกรมนี้นะครับมันชื่อว่า classroomscreen นะฮะ classroomscreen อาจารย์ก็เข้า Google ปกตินี่แหละนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ใส่ค่า classroomscreen เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็ลิงก์แรกครับ classroomscreen ถ้าไม่นับ ad นะฮะเอาละจากนั้นกดปุ่ม Launch Now ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะฮะวันนี้ได้เพนกวินมานะฮะ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยมันจะได้รูปต่างกันนะครับ มากด full screen ได้นะถ้าต้องการมันก็จะเต็มจอแบบนี้เลยนะครับ โอเคคราวนี้รูปเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนให้เข้ากับบรรยากาศการเรียนการสอนหรือ mood and tone ในช่วงเวลานั้นๆได้นะครับก็กดปุ่ม background ครับจากนั้นเราก็เลือก ชอบแบบอวกาศไหมก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับมันมีหลายตัวนะนี่ เป็นดอกไม้ก็ได้นะฮะเป็น ทัช มาฮาลก็ได้นะฮะ เป็นอะไรเป็นโรมเหรอนะฮะ เราก็เลือกตามใจชอบนะฮะเราได้แล้วนะครับ background เปลี่ยนตรงนี้นะครับการ random ชื่อทำยังไงครับถ้าเราต้องการให้ เด็ก มีความตื่นตัวในการตอบคำถามเราอาจจะใช้วิธีการสุ่มชื่อครับวิธีง่ายๆครับ เราเอารายชื่อเข้ามานะฮะ Copy มาเลยครับแปะเข้าไป เห็นแบบนี้เลยนะฮะอันนี้คือ15คนจาก100นะครับถ้าต้องการกดสุ่มใครกด choose ครับเดี๋ยวมันก็จะสุ่มมาให้เองนะฮะสุ่มคนที่1ได้มาแล้วนะฮะ คนที่2ใคร ก็ คนที่3ใครนะฮะก็ มันก็จะสุ่มมาให้ลักษณะแบบนี้นะฮะง่ายไหมมันจบอยู่ในโปรแกรมเดียวเลยนะอาจารย์ว่านะ หรือจะใช้ลูกเต๋าก็ได้ครับลูกเต๋าเอาไว้ใช้ยังไงครับก็เป็นลักษณะของการสุ่มทอยเป็นการแรนดอมเช่นเดียวกันอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าอาจารย์มีคลาส ในคลาสเนี่ยแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยนะครับปกติเราจะเรียง present กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3ใช่ไหมครับเราอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้ครับถ้าออกเป็นเลขคี่เลขคี่ให้ถอยหลังมานะฮะก็คือกลุ่ม6กลุ่ม5กลุ่ม4มาอย่างนี้นะฮะหรือถ้าออกเป็นเลขคู่ก็เรียงลำดับตามปกติก็แล้วแต่ที่เราจะตกลงกับ ผู้เข้าร่วมสัมมนาก็ได้แบบนี้นะครับ ใช้เสร็จแล้วก็ปิดไปครับไม่มีอะไรนะฮะ ใช้เสร็จก็ปิดไปขยับได้ครับ สามารถเอาเสียงเข้าได้ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้อาจารย์ใช้เสียงจากโปรแกรม Zoom หรือใครใช้ Meet อยู่ก็ไปประยุกต์ใช้ได้นะฮะ Media เอารูปเข้ามาได้นะครับเราจะสอนเรื่องอะไรเราก็เอารูปนั้นเข้ามาครับโอเคเช่นอาจารย์สอนเรื่องของWi-Fi coverage นะฮะก็เอารูป Wi-Fi เข้ามาแบบนี้นะฮะเอารูปเข้ามาได้เอาอะไรเข้ามาได้อีกครับเอา YouTube เข้ามาก็ได้ เราก็ไปเอา URL ของ YouTube มานะฮะ แล้วเราก็แปะเข้าไปนะฮะสมมุติอาจารย์สอนเรื่อง IoT ครับก็แปะ URL YouTube เข้าไปแบบนี้นะฮะ นี่มันก็จะ สามารถเอา YouTube เข้ามาได้ play ได้ขยายได้แล้วแต่เรานะฮะเอาลอง play ดู สิ
The Internet of Things, or IoT, is influencing our lifestyle.
เห็นไหมมาแล้วเห็นไหมฮะ นี่ เอาเข้ามากี่อันก็ได้ครับจะสอนกี่เรื่องก็ ลากสื่อประกอบการสอนเข้ามานะฮะ เอาเว็บแคมเข้ามาได้ด้วยนะฮะเอาเว็บแคมเข้ามาได้แต่ว่าตอนนี้เว็บแคมอาจารย์ใช้อยู่กับโปรแกรม Zoom นะฮะมันเลยไม่ขึ้นถ้ามันมีหลายตัวเราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะฮะรูปฟันเฟืองแล้วเราก็เลือกตัวเว็บแคมที่เราต้องการจะ Import เข้ามานะฮะ โอเคไปต่อนะครับ embed file ก็ embed ก็คือเอา source code ของเว็บที่เราต้องการนำเสนอหรืออะไรก็ตามเนี่ยเข้ามาแปะเป็นโค้ดตรงนี้มันก็แสดงเป็น display ออกมานะครับโอเคคราวนี้ มี image มี YouTube มีเว็บแคมอ้าวอาจารย์แล้ว presentation เอาเข้ามาได้ไหมเข้ามาได้ครับ มันจะเข้าพิสดารนิดนึงนะฮะวิธีการก็คือ เราก็ใช้ตรง embed นี่แหละมาช่วยเลยได้ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์จะเอา PowerPoint เข้ามา วิธีก็คือเราไปเปิด เอา PowerPoint เนี่ยจับใส่ไปใน Google Drive ไว้ก่อนนะฮะ จับใส่ไปใน Google Drive ไว้ก่อนแบบนี้ สมมุติว่าสไลด์นี้นะฮะ อันนี้อาจารย์เอาเข้าใน Google Drive แล้วนะ จากนั้นก็ไปที่เมนูแชร์ครับ จากนั้นเราก็เลือกทุกคนที่มีลิงก์เนี่ย โอเคนะฮะ ให้เราเลือกแชร์เป็นแบบ นี่รับลิงก์นะฮะ เนี่ยผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนที่มีลิงก์จะดูได้นะฮะ เราก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมปกติเนี่ยมันจะเป็นจำกัดใช่ไหมครับ แล้วก็ Copy มานะฮะ โอเค เสร็จแล้วทำไงต่อครับ เราก็มาที่ Media ครับ ลองแปะที่ M เอาเข้าตรงนี้เลยดีกว่านะฮะ
เป็นไงบ้างผลคือ
นี่เห็นไหมฮะ embed ดึงเข้ามาแบบนี้เลย เห็นไหม PowerPoint ที่เราบรรยายเนี่ยก็จะสามารถ มาอยู่ในนี้ได้แล้ว เห็นไหม เห็นไหมนี่ มาแล้วครับ เปลี่ยนสไลด์ได้ครับ เปลี่ยนสไลด์ได้ เห็นไหม ง่ายไหม ง่ายแล้วนะฮะ เริ่มง่ายแล้วนะครับ โอเค สมมติว่าก็ปิดไปนะฮะ เอามาใหม่ก็เหมือนเดิมครับ embed แล้วก็แปะเข้าไป นี่ มาแล้ว ตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วแต่เราครับ นี่ ไม่มีปัญหาครับ สามารถดึงเข้ามาสอนอยู่ในนี้ได้นะครับ โอเค ต่อมา QR code
ร้านโจจัง
QR code นะฮะ QR code ใช้ยังไงนะฮะ QR code ก็เอาไว้เวลาเรามีเอกสารอะไรเพิ่มเติมเนี่ย แล้วเราให้ นักศึกษาเนี่ยทำการดาวน์โหลดนะฮะ ก็ให้เขาสแกนได้เลยนะครับ นี่แล้วก็แปะเข้าไปมันก็จะขึ้น QR code แบบนี้เห็นไหม ข้างหลังไม่เห็นใช่ไหมครับ จอมือถือเล็กใช่ไหมครับ นี่ขยายให้เลยครับ ตัวเบ้อเร่อเลยครับคราวนี้ สแกนได้แน่นอนนะครับ ใช้เสร็จแล้วก็ปิดไปนะฮะ โอเคนะครับ full screen หน่อย full screen โอเคนะฮะใช้เสร็จแล้วก็ปิดไป หรือจะขีดเขียนก็ได้ครับ ขีดเขียนนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะฮะเดี๋ยวจะ งงว่ามันมีหลายหน้านะครับ ก็ไม่ปิดสักทีนะฮะปิดไป โล่งแล้วนะฮะ ขีดเขียนครับ draw นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถขีดเขียนได้ครับ ลบได้ครับ เปลี่ยนสีปากกาได้นะ เปลี่ยนสีปากกาก็ได้แล้วแต่เรานะฮะ เราจะ new ขึ้นมาใหม่ก็ได้นะฮะ undo ไป นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตลบ ขี้เกียจลบก็ปิดครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ครับ โอเคนะฮะ เต็มจอไปเลยนะมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นกระดานเลยอยากได้ปากกาสีอะไรครับ จิ้มครับคราวนี้ครับ อยากได้ปากกาน้ำเงินใช่ไหมนะครับ ลองเขียนดูซิหน้าตา โอ้ อะไร ลองเขียนดูซิหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ก็เขียนเลยนะครับ อันนี้อาจารย์ใช้เมาส์เขียนนะ อย่าตกใจลายมือนะ ใช้เมาส์นะ เนี่ย เขียนได้ครับ เขียนไปเลยถ้ามีปากกาเนี่ยสวยเลยนะครับผม เขียนไป เนี่ย มันเขียนได้ครับ เห็นไหม อยากได้สีอะไรครับ เนี่ยมันได้หมดเลยนะฮะ เนี่ย หรือแม้กระทั่งครับ มันจริงๆมันสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ด้วยนะ เขาเรียกว่าตัว background ของ ฉากหลัง ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็นฉากหลังเหมือนฉากหลัง A4 เนาะ เหมือนไวท์บอร์ดทั่วไป มันก็จะเป็นพื้นขาว อยากได้เส้นไหม เส้นก็ทำได้ครับ เห็นไหม มันกลายเป็นเส้นแล้ว แบบนี้ก็ได้ครับ เป็นสเก็ต เป็นตัวสเก็ตนะฮะ หรือจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นเหมือนสมุดพก เป็นโน้ตบุ๊กเล็กๆ หรือจะเป็นดนตรีแบบนี้ก็ได้นะฮะ เห็นไหม เป็นตารางรังผึ้งก็ได้นะ เป็นแบบเวลาก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะใช้ครับ ใช้แบบนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะ คิดว่านะฮะ โอเค ใช้เสร็จแล้วครับ เราจะลบทิ้งก็ได้ครับ ก็มีรูปถังขยะให้ หรือจะปิดไปเฉยๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ปิดไป โอเคเนาะ ตัว T ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราไม่เขียนเราก็พิมพ์เอาครับ เช่น อาจารย์นะฮะ จะนะฮะแบ่งกลุ่ม นักศึกษาเป็น 6 กลุ่ม กลุ่มละ 4 คน เขียนได้ครับ จะเป็นโจทย์หรือเป็น อะไรก็ได้ครับ เป็นโจทย์คำถามร่วมกันเล่นสนุกอะไรบนนี้ก็ได้ครับ ตัวหนาตัวเอียงก็ได้หมดนะฮะ มันเปลี่ยนได้เห็นไหม โอ้ มันแนบลิงก์ได้ด้วยนะเนี่ย โอเค ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ หรือแม้กระทั่งใช้สัญลักษณ์ครับ เช่นขณะที่เราสอนอยู่ อาจจะมีเสียงรบกวนจุกจิกจุกจิกเกิดการคุยกันบ้างอะไรบ้าง เราต้องการ เน้นให้เด็กเงียบอาจจะขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้ครับ silence ก็ ให้เงียบหรือให้ whisper ปรึกษากันได้ครับ ขึ้นสัญลักษณ์นี้คือปรึกษากันได้ แต่ว่าเบานะ เสียงเบานะครับ มีอะไรอีกครับ ask neighbor พูดคุยถามกันได้นะครับ นี่ก็ work together ทำงานร่วมกันนะฮะ ก็เต็มที่เต็มเหนียวเต็มที่เลยนะฮะ หรือแม้กระทั่งสัญลักษณ์ตัวนี้นะฮะ เอ๊ะไฟเหลืองไฟแดงนี่มันใช้ยังไงนะฮะ จะไปประยุกต์ใช้ยังไง เช่น สมมุติว่ามีกิจกรรมที่ว่าอาจารย์จะให้พูดนักศึกษาพูดภาษาอังกฤษ นะฮะหน้าห้องเรียน present หรือเป็น short speech นะฮะ ก็ เริ่มก็เป็นเขียวนะฮะ ไฟเขียวให้ก่อนนะครับ เวลาใกล้หมดแล้วอาจจะเป็นเหลืองนะฮะ ถ้าขึ้นสีเหลืองคืออีก1นาทีต้องลงให้ได้นะฮะ ต้องสรุปภาษาอังกฤษ ได้ให้ได้นะฮะ แล้วก็ไฟแดงคือหมดเวลาแล้วนะฮะ ก็ หมดเวลาในการ talk หมดเวลาในการพูดแล้วนะฮะ ก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะฮะ ใกล้หมดเวลาหมดเวลาแบบนี้ก็ได้นะฮะ timer โอ้อันนี้สนุกเลยนะฮะ นี่ timer เนี่ยฮะ มันจะเป็นเวลาที่เอาไว้นับถอยหลังนะครับ อาจจะมีกิจกรรมกลุ่มนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะฮะ ปรับลดเวลาก็ใช้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน่วยนาทีนะครับ อันนี้คือหน่วยวินาทีนะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าหมดเวลาเนี่ย เราจะให้มีเสียงได้ด้วยนะ โดยการกดตรงนี้ครับ รูป โน้ตดนตรี แล้วก็เลือกเสียงที่ต้องการนะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองตั้งให้มันไวๆดูแล้วกันนะฮะ เอาสัก2วิ 2วิได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์ตั้งเวลาก่อน มันไม่ขยับนะฮะ เดี๋ยว โอเค อันนี้เอาเป็น กดเกิน <laughs> กดเกินตลอดนะฮะ ทำไมตั้งใหม่ เอาสัก2วิอ่ะ เอาสัก4วิแล้วกันนะฮะ จะให้ดูว่ามันมีเสียงนะครับ ลองเพลย์ดู 3 2 1ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะ แต่ว่าอาจารย์ได้ยินอยู่นะฮะเห็นไหม นี่คือ นาฬิกานะครับ มีแบบ stopwatch ด้วยนะฮะ stopwatch นี่ก็ เป็นจับเวลาเดินหน้านะฮะ เมื่อกี้ timer มันเป็นจับเวลาถอยหลังนะฮะ จับเวลาเดินหน้าใช้ยังไงครับ สมมุติว่ากิจกรรมดำเนินไปครับ มันก็จะมีเวลาวิ่งใช่ไหม สมมุติว่ามี 6 กลุ่มครับ กลุ่มที่ 1 สมมติว่ากลุ่มที่ 1 เสร็จแล้วปุ๊บ เขาโชว์สัญลักษณ์ชูมือมาแล้วนะฮะ ก็คลิกให้ครับ แลบที่ 1 ครับ กลุ่ม 2 จะเสร็จเมื่อไหร่ครับ กลุ่ม 2 ครับ กดมาครับ ไล่ไปครับ กลุ่ม 3 ยังไม่เสร็จครับ กลุ่ม 3 กลุ่มที่ 3 เสร็จแล้วครับ แลบให้ครับ ปึ๊บ เห็นอะไรไหมฮะ มันก็จะบอกเวลาแต่ละรอบนะแบบบอกเวลาแต่ละกลุ่มว่ากลุ่มที่ 1 ใช้ไป 11 วิ 16 วิ 24 วินะฮะ จริงๆ ไอ้ตัวแลบตัวนี้มันเหมือนกับ เราขับรถทำความเร็วในสนามนะครับ ว่าแลบที่ 1 เนี่ย เราใช้เวลาไปเท่าไหร่นะฮะ แลบที่ 2 ใช้เวลาเท่าไหร่ เราก็ไปบวกลบคูณหารกันนะฮะ ก็จะได้เวลาแต่ละรอบและเอาไปคำนวณเวลาเฉลี่ยได้ด้วยนะฮะ โอเคนะนี่คือ stopwatch นะครับหรือแม้กระทั่งเอานาฬิกาขึ้นมาแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ เลือกได้นะฮะว่าจะเอาเป็นแบบ 12 หรือ 24 นะฮะ หรือเราจะนัดหมายกับนักศึกษาสัปดาห์หน้าใครพร้อมส่งสัปดาห์หน้านะฮะ วันนี้วันที่ 30 นะฮะ เราจะส่งกันอีกทีวันไหนครับ เราก็ไป เลือกปฏิทินดูได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ขยายดูเลย เราจะนัดส่งเมื่อไหร่ ส่งพรุ่งนี้ไปเลยไหมนะฮะ พรุ่งนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ก็ สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะมีส่วนของ สี แล้วแต่เรานะฮะว่า เราจะเลือกเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะฮะ ง่ายไหมฮะ ง่ายนะครับเนี่ย มันทุกอย่างเนี่ยมันรวมอยู่ในโปรแกรมนี้หมดแล้วนะครับ อาจารย์ก็สอนวิธีใช้ให้แล้วนะครับ ก็คิดว่าพวกเราจะเอาไป ทุกท่านจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ โปรแกรมนะฮะ Classroom Screen นะครับ ครบเครื่องเหมือนมีจออัจฉริยะบนคอมพิวเตอร์นะครับ สวัสดีครับ